ใครที่ก้นสวยๆเนาะก้นสวยๆนะคะ แล้วเหมือนอวบอิ่มอะไรอย่างเงี้ยอ่านั่นหมายถึงว่าคุณมีโอกาสรวยและบั้นปลายชีวิตคุณจะอยู่สุขสบาย
ก่อนจะไปเช็คดวง กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้แม่หมอด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่หมอก้อยกลับมาทำคลิปเกี่ยวกับไฝกันอีกแล้วนะคะ คลิปเกี่ยวกับไฝ EP สอง ค่ะ วันนี้จะมาอ่าเล่าให้ฟังว่า ห้า ตำแหน่งนะคะ เป็นจุดไฝรับทรัพย์ เออ นะคะ แต่ออกตัวก่อนว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันมีอีกหลายตำแหน่งที่รับทรัพย์ แต่แม่หมอก้อยนะคะ ยกตัวอย่างมาแค่ ห้า ตำแหน่งเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะว่าไฝตำแหน่งใดรวยรับทรัพย์ค่ะ ตำแหน่งแรกนะคะก็คือติ่งหูนั่นเองค่ะ นี่นะคะ บริเวณตรงนี้นะคะ ติ่งหูนะคะ ติ่งหูเนี่ยเปรียบเสมือนอ่าหยดน้ำ หยดน้ำที่เปรียบเสมือนอ่าน้ำไง เออหมายถึงน้ำที่น้ำเนี่ยคอยหล่อเลี้ยงเรา ถูกไหมคะ มนุษย์เนี่ยอยู่ได้เพราะน้ำ เฉกเช่นเดียวกันนะคะ ก็คือถ้าเรามีไฝที่ติ่งหูนั่นหมายถึงว่าเราเนี่ยค่ะจะมีกินมีใช้นะคะ ไม่อดไม่อยาก และก็มีโอกาสที่จะรวยรับทรัพย์ได้เช่นกันค่ะ ตำแหน่งที่สองก็คือไฝที่ปากค่ะ นี่อยู่ตรงเปลือกปากเลยเนี่ย เนี่ย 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 ปากที่เราเนี่ยค่ะ แดงๆตรงเนี้ยค่ะ อ่า ใครที่มีไฝบริเวณนี้นะคะ นั่นหมายถึงว่าคุณมีโอกาสที่จะชีวิตดีขึ้น ร่ำรวยขึ้น แล้วก็กิจการของคุณเนี่ยจะมั่นคงมั่งคั่งไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าข้อเสียนิดนึงนะคะ ก็คือก่อนที่คุณจะรับทรัพย์ร่ำรวยตรงนี้คุณต้องผ่านการลำบากมาก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นท่านใดที่มีไฝอยู่ที่ฝีปากนะคะ ก็สู้ๆนะคะ เพราะว่านั่นหมายถึงว่าคุณมีเกณฑ์รวยรับทรัพย์แน่นอนค่ะ สาม ไฝรับทรัพย์บริเวณนิ้วมือ ก็คือนิ้วชี้กับนิ้วกลางนะคะ ท่านใดที่มีไฝที่นิ้วชี้กับนิ้วกลางนะคะ นั่นหมายถึงว่าคุณจะมีอำนาจนะคะ แล้วก็มีวาสนา นิ้วชี้หมายถึงอำนาจ นิ้วกลางหมายถึงวาสนา นั่นหมายถึงว่าสองนิ้วนี้นะคะ จะสามารถสร้างผลงานให้กับคุณ สร้างอาชีพสร้างงานให้กับคุณ จนคุณสามารถรวยรับทรัพย์ได้เช่นกันค่ะ นิ้วชี้กับนิ้วนางนะคะ จะซ้ายจะขวาก็ได้ค่ะ สี่ จุดที่จะรวยรับทรัพย์อีกที่หนึ่งก็คือบริเวณนมค่ะ นมเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณหัวนม หรือว่าตรงเต้าทั้งสองข้างซ้ายขวานะคะ เพราะว่าหมายถึงว่า ตรงเนินนมเนี่ยค่ะ มันหมายถึงแหล่งรับทรัพย์ เออ แหล่งรับทรัพย์ มันให้ความรู้สึกเหมือนเป็น ความเป็นภูเขาสองลูก นั่นหมายถึงว่าความเจริญงอกงามนะคะ การที่มีไฝตรงหัวนมเนี่ย มันดี มันรับทรัพย์ ยิ่งถ้าได้อยู่บริเวณที่ตรง ตรงเนินนมอะค่ะ เออ นวลเนื้อนิ่มๆนะ ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายจะเหมือนกัน ไม่ว่าจะซ้ายจะขวานะคะ ก็จะเป็นจุดรับทรัพย์เหมือนกันค่ะ รับทรัพย์อีกที่หนึ่งนะคะ ตำแหน่งที่ห้านะคะ ก็คือตรงตะโพกและก้นค่ะ แน่นอนเลยตรงก้นเนี่ยค่ะ ใครที่ก้นสวยๆเนาะ ก้นสวยๆนะคะ แล้วเหมือนอวบอิ่มอะไรอย่างเงี้ย มันก็บ่งบอกถึงลักษณะของคนที่อุดมสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีไฝตรงก้นหรือตะโพกนะคะ อ่า นั่นหมายถึงว่าคุณมีโอกาสรวยและบั้นปลายชีวิตคุณจะอยู่สุขสบาย และบั้นปลายชีวิตคุณก็จะมีเกณฑ์รับทรัพย์ก้อนโตไว้ใช้ในยามแก่นะคะ แน่นอนเลยถ้าตะโพกแบบยิ่งกลมยิ่งสวยเนี่ย เอ่อ มันจะยิ่งทำให้ไฝของเราเนี่ยมันมีออร่า <laughs> หรือเรียกกันว่ามันยิ่งเสริมให้เป็นจุดตำแหน่งที่ไฝอยู่แล้วจะยิ่งรับทรัพย์และสบายในตอนแก่นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ สำหรับ ห้า ข้อนี้ใครมีไฝอย่างที่แม่หมอก้อยบอกบ้างเอ่ยนะคะ ถ้ามีและถ้ามีตำแหน่งที่ที่แม่หมอก้อยบอก ห้า จุดเนี่ย ถือว่าคุณโชคดีและคุณกำลังมีเกณฑ์ที่ร่ำรวยแน่นอนนะคะ ก็แม่หมอก้อยขอเป็นกำลังใจนะคะ ขอให้ทุกคนฝ่าฟันอุปสรรคแล้วก็ขยันอดทนสู้ๆนะคะ แล้วเราก็จะไปถึงความร่ำรวยได้ด้วยเช่นกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามให้แม่หมอก้อยเป็นกำลังใจด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการผลิตคลิปต่อต่อไปอย่างยาวนานให้กับทุกๆคนได้รับชมกันนะคะ วันนี้แม่หมอก้อยไปแล้ว ขอบคุณแล้วก็สวัสดีทุกคนนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครที่อยากจะดูดวงก็ที่อยู่อยู่ใต้คลิปแล้วนะคะ ติดต่อแม่หมอก้อยได้เลยค่ะ บ๊ายบาย